ต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเองในวันนี้นะคะสำหรับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ากรณีตั้งคำถามกระบวนการจัดหาวัคซีนโควิด -19 แล้วตามมาด้วยการโดนข้อกล่าวหาพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และกฎหมายอาญามาตรา 112 ค่ะโดยนายธนาธรระบุว่าน่าจะเป็นสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในการตั้งคำถามและตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐบาลค่ะ
วัคซีน ที่เรากำลังพูดถึงตรงนี้มาจากภาษีของประชาชน รัฐบาลไทยสั่งซื้อวัคซีนกับ AstraZeneca AstraZeneca สั่งบริษัทจ้างบริษัทสยามไบโอไซน์ให้ผลิตวัคซีน นี่คือข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธกันไม่ได้ ทุกท่านครับ
หยิบยกการใช้จ่ายงบประมาณจากภาษีในกระบวนการจัดหาวัคซีนโควิด
เมื่อพูด เรื่องตรงนี้ ผมก็ต้องบอกว่า
-19 เพื่อประกอบการยืนยันสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์และตรวจสอบ
เวลาพวกเราทำงาน เราตรวจสอบการใช้
ทั้งในฐานะกลุ่มการเมืองและในฐานะประชาชน
Municipality elections.
เนื้อหาส่วนนี้ปรากฏขึ้นระหว่างแถลงข่าวตอบโต้ภายหลังถูก
We will continue to probe. We will continue to campaign.
แจ้งความดำเนินคดี
We will continue to campaign on issues
ในข้อกล่าว หา ตามพรบคอมพิวเตอร์
that are
และประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ประธานคณะก้าวหน้าย้อนถึงการตรวจสอบโครงการรัฐบางโครงการโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษีทำสัญญากับเอกชน สะท้อนจุดยืนว่าการวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นมีองค์ประกอบไม่ต่างจากที่กำลังเป็นประเด็นณขณะนี้
การที่เราตรวจสอบการใช้ภาษีของประชาชนไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งทำมาเราทำมาตลอดอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ เรามีความเชื่อได้ว่าที่ผมบอกว่า3สัญญาก้อนใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้จะเจรจา อย่างเป็นเอกเทศกัน ก็เพราะ เอกสารทั้งหมดที่เรามีมันชี้ไปในทางนั้น มันชี้ไปว่าไม่มีการคัดเลือก ไม่มีเอกสารของราชการทั้งหมดไม่มีตรงไหนบอกเลยว่ามันมีการคัดเลือกมันมีการเปรียบเทียบ ดังนั้นมันจึงต้องตั้งคำถามครับ
นี่คือเนื้อหาที่ตั้งคำถามถึงสัญญาในโครงการจัดหาวัคซีนทั้ง 3 ฉบับที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล บริษัทแอสตราเซเนกาและบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ นายธนาธรยืนยันประเด็นสำคัญของการแถลงผ่านช่องทาง Facebook Live เมื่อค่ำวันจันทร์ มีเจตนาชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลเตรียมจัดหาวัคซีน 21.5% ไม่ครอบคลุมประชากร นำเข้าล็อตใหญ่เพียงเจ้าเดียวจากสัญญาที่ทำกับบริษัทแอสตราเซเนกาปริมาณ 26 ล้านโดส ประธานคณะก้าวหน้ายังเรียกร้องให้เปิดสัญญาที่อ้างเงื่อนไขหลักการจากบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ สอดคล้องกับความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลที่เคลื่อนไหวในที่ประชุมสภาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยสัญญาจ้างผลิตวัคซีนเช่นกัน
หลักการนี้ ที่ออกมาจากสยามไบโอไซเอนซ์โดยตรงเลย no profit no loss เปิดสัญญาสิครับหลักการนี้ no profit no loss อยู่ใน LOI นะครับ อยู่ในหลายเอกสารนะครับที่พูดว่า no profit no loss แต่เป็นของ AstraZeneca นะครับ ดังนั้นถ้าจะพูดว่า no profit no loss เปิดเอกสารมาครับว่า รัฐบาลไทย กับ สยามไบโอไซน์แอสตราเซเนกากับสยามไบโอไซน์ มีการพูดคุยหลักการเรื่องนี้ตลอดทั้ง supply chain หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้ ถ้าอยากให้สังคมรู้ก็เปิดเอกสารมาครับง่ายนิดเดียวครับ
นับตั้งแต่นักธุรกิจหมื่นล้านจากแวดวงชิ้นส่วนยานยนต์ก้าวขึ้นสู่เวทีการเมือง นี่คือการถูกกล่าวหาในมาตรา 112 เป็นครั้งแรก มีผู้แจ้งความเป็นหน่วยงานของรัฐอย่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขณะที่การเปิดหน้าตั้งคำถามในประเด็นที่เกี่ยวกับวัคซีน และสถาบันพระมหากษัตริย์กำลังถูกบางกลุ่มเชื่อมโยงไปสู่คำถามว่ามีเจตนาทางการเมืองซ่อนเร้นหรือไม่